10 อันดับตัวตึงตึงเปรี้ยในจักรวาลฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียน ถ้าให้นึกชื่อตัวละครนอกจากหวังหลิน ที่มีพลังระดับต้นๆของจักรวาลฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียนหลายคนนึกถึงต้าวเสินเทพโบราณ หรือเทียนหยุน หรือเซียนกระบี่หลิงเทียนโห มีใครสงสัยเหมือนแอดบ้างว่า10อันดับตัวตึงในจักรวาลฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียน จะมีใครบ้าง ในจักรวาลฝืนลิขิตฟ้า มีตัวตนที่บิดกฎสวรรค์ ฝืนลิขิตฟ้าท้าทายกฎเกณฑ์สวรรค์ และทำให้ทั้งจักรวาลต้องสั่นสะเทือน เพียงเพราะเขาปรากฏตัว แม้แต่ เทพโบราณ9ดาว ผู้ได้ฉายาว่าผู้สังหารเทพ ยังได้แค่อันดับล่างสุด หรือแม้แต่เทียนหยุนผู้บงการสรรพสิ่งและสรรพชีวิต ผู้ที่มองโลกเป็นกระดานหมากรุกทุกอย่างอยู่ภายใต้การกำหนดคำนวณการกำหนดของสวรรค์ ก็ยังไม่ติด top five ได้เพียงอันดับ 6 แล้วใครกันแน่ ที่แข็งแกร่งจนสวรรค์ยังต้องก้มหัวให้ วันนี้ เราจะพาคุณไปพบกับ 10 ตัวตึงที่สุดในจักรวาลฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียน ถ้าพร้อมแล้ว ลุยกันครับ หมายเหตุแอดเลือกตามข้อมูลจากในนิยายนะครับ ในระดับขั้นเดียวกันมีหลายคนเฟแอดเลือกเอาเฉพาะบางคนนะครับ ไปเริ่มกันที่ อันดับ 10 เทพโบราณต้าวเสิน ผู้ครอบครองฉายาเทพสังหารระดับเทพโบราณ9ดาวเทียบเท่าขั้นวิบากดับสูญต้าวเสินคือเทพเจ้าโบราณสายเลือดราชวงศ์ผู้ถือกำเนิดจากความล้มเหลวของตูซีอะในการฝึกวิชาอันตรายเพื่อก้าวสู่ระดับ9ดาวทำให้ปีศาจในตัวถือกำเนิดและเข้าควบคุมร่าง เขาถูกผนึกอยู่ในดินแดนแห่งเทพเจ้าโบราณเป็นเวลายาวนานและกลายเป็นศัตรูสำคัญของหวังหลินไล่ล่าและต่อสู้กันหลายครั้งจนสร้างความสูญเสียอย่างใหญ่หลวงในโลกผู้ฝึกตน ทั้งคู่ปะทะหลายต่อหลายครั้งสุดท้ายหลังต้าวเสินได้รับมรดกจากตู้ซือและหวังหลินมอบมรดกส่วนที่อยู่กับตนกลับคืนให้ต้าวเสินทำให้เตาเสินกับหวังหลินกลับมาเป็นพันธมิตรกัน จากนั้นเขาเลือกอยู่ต่อในโลกถ้ำแทนการไปเกิดใหม่ ในทวีปอมตะ หลังจากเทพโบราณต้าวเสินรวมมรดกของตู้ซือเขาก็กลายเป็นเทพโบราณ9ดาว ซึ่งอยู่จุดสูงสุดของเผ่าพันธุ์ตน ด้วยร่างแท้เทพโบราณเขาควบคุมครึ่งหนึ่งของโลกถ้ำต้าวเสินเทพโบราณ9ดาวเทียบเท่าขั้นวิบากดับสูญพลังระดับนี้สามารถเด็ดดวงอาทิตย์และดวงจันทร์บดขยี้หมู่ดาว ทุกการเคลื่อนไหวของเขาก่อให้เกิดปรากฏการณ์สะเทือนฟ้าดิน อันดับที่ 9 ส่วนลู่อาจารย์ของหวังหลิน ในฐานะอาจารย์ของหวังหลิน เขามองเห็นศักยภาพของหวังหลิน ตั้งแต่ระดับบำเพ็ญยังต่ำ และรับเขาเป็นศิษย์ในฐานะมหาเทพสวรรค์หรือต้าเสินเทียนจุนแห่งเผ่าเตาโบราณ ส่วนลั่วขั้นวิบากดับสูญระดับสูงสุดเรียกว่าครึ่งก้าวสู่ขั้นเหยียบสวรรค์ เขาเชี่ยวชาญในการกดขี่ศัตรู ด้วยพลังแห่งกฎ ภายในอาณาเขตกฎเกณฑ์ของเขา สรรพชีวิตล้วนเป็นเพียงมดปลวก เพียงแค่หนึ่งเจตจำนง เขาสามารถสังหาร ผู้บำเพ็ญขั้นที่3นับล้านคนได้ อันดับที่8เป็นต้นไปจะเป็นเซียนใน9เหรียญเต้าจวินจักรพรรดิเผ่าเซียน ระดับพลังของเหรียญเต้าจวินจัดอยู่ในจุดสูงสุดของโลกบำเพ็ญเพียร โดยเขาอยู่ในขอบเขตย่ำสวรรค์ หรือระดับที่ทัดเทียมกับผู้อมตะที่แท้จริง ซึ่งเป็นขั้นที่เกือบจะหลุดพ้นจากวัฏจักรทั้งปวงพลังของเขามีพื้นฐานมาจากสายเลือดอันเข้มข้นของบรรพชนเซียน ทำให้เขาสามารถบงการกฎเกณฑ์แห่งสวรรค์และสร้างอาณาเขตที่ไร้ผู้ต่อต้านได้เพียงชั่วพริบตา นอกจากนี้เขายังครอบครองสมบัติระดับตำนานอย่างมงกุฎและกระบี่จักรพรรดิเซียน ซึ่งเสริมให้พลังโจมตีของเขาสามารถทลายดวงดาว และกดข่มจิตวิญญาณของศัตรูได้อย่างเบ็ดเสร็จ ถือเป็นตัวตนที่เป็นรองเพียงไม่กี่คนในจักรวาลฝืนลิขิตฟ้า นอกจากนี้เขายังมีอีกฐานะหนึ่งคือจักรพรรดิเผ่าเซียนแห่งทวีปดาราเซียนปกครอง 72 มณฑล ในการปะทะกับหวังหลินพลังของเขาอยู่ในระดับที่สามารถทำลายดวงดาวได้ด้วยการโจมตีเดียว แต่เนื่องจากความจองหองและยึดติดในสายเลือดทำให้เขามักจะดูแคลนพลังของเผ่าโบราณ ซึ่งเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในการต่อสู้ อันดับที่ 7 มหาเทพสวรรค์หญิงทรงจือ มหาเทพสวรรค์หญิงเพียงหนึ่งเดียว และเป็นหนึ่งในผู้แข็งแกร่งที่สุด มหาเทพทรงจือคือหนึ่งใน9มหาเทพสวรรค์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งเผ่าเซียนเซียนขั้นวิบากดับสูญจริงๆ พลังเทียบเท่าเหรียญเต้าจวินแต่เหนือกว่าในด้านความมั่นคงของเต๋าและความบริสุทธิ์ของพลังสวรรค์ ใน10อันดับตัวตึงระดับพระกาฬของจักรวาลฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียนมีสตรีเพียง2นางเท่านั้น คือนางมหาเทพสวรรค์หญิงทรงจือ ในอันดับที่7ส่วนอีกนางคือหลี่หมู่หวานอันดับที่3ความโดดเด่นของเธออยู่ที่การมี2จิตวิญญาณแฝดพี่น้องสถิตอยู่ในร่างเดียวกัน จึงทำให้นางมีพลังลึกลับยากจะหยั่งถึงและมีบุคลิกที่ซับซ้อน มหาเทพทรงจือปรากฏกายด้วยรูปลักษณ์ที่สง่างามสูงศักดิ์และเปี่ยมด้วยเมตตามากกว่ามหาเทพคนอื่นๆ โดยนางเป็นหนึ่งในขั้วอำนาจระดับสูงที่วางตัวเป็นกลางและแสดงท่าทีเป็นมิตรต่อหวังหลิน ทั้งยังเป็นผู้ที่มองเห็นพรสวรรค์อันโดดเด่นของเขา นางมีบทบาทสำคัญในการคานอำนาจและช่วยเหลือตัวเอกในสถานการณ์คับขันของโลกเซียน อันดับที่ 6 ผู้หยั่งรู้สรรพสิ่งเทียนหยุน ผู้หยั่งรู้สรรพสิ่งและสรรพชีวิต เขาคือจอมวายร้ายที่ยิ่งใหญ่และเจ้าเล่ห์ที่สุด ในฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียน ระดับพลังของเทียนหยุนจึงมีความผันแปรและซับซ้อนตามร่างอวตารและการตื่นรู้ในแต่ละช่วง โดยในช่วงเปิดตัวในฐานะเจ้าสำนักเทียนหยุนเขามีระดับการบ่มเพาะอยู่ที่ขั้นทลายสวรรค์ แต่มีพลังต่อสู้จริงสูงกว่าระดับขั้นที่ปรากฏอย่างมาก ต่อมาเมื่อเข้าสู่ช่วงท้าย และเผยร่างอวตารชุดเทาพลังของเขาพุ่งสูงขึ้นไปถึงระดับย่ำสวรรค์ ซึ่งเป็นระดับสูงสุดในจักรวาลนั้น เทียนหยุนจือมีต้นกำเนิดที่แท้จริงคือจิตวิญญาณสมบัติ รูปร่างนกกระเรียนดำที่ถูกผนึกอยู่ในเข็มทิศ ซึ่งต่อมาได้กลายเป็นเต่าสวรรค์ของโลก ถ้ำที่มีชีวิต และสติปัญญาขึ้นมาจากการกลืนกินสัมผัสศักดิ์สิทธิ์และเศษเสี้ยววิญญาณของยอดฝีมือในอดีต เขามีเป้าหมายสูงสุดคือการบรรลุอิสรภาพเพื่อกลับสู่โลกเดิมของตน โดยใช้วิธีการ ตื่นรู้ ผ่านการจุติในหลายร่างและหลายเผ่าพันธุ์ รวมถึงการตั้งสำนักเทียนหยุนขึ้นมาเพื่อรับลูกศิษย์และฟูมฟักให้เติบโตก่อนจะกลืนกินลูกศิษย์เหล่านั้น เพื่อเพิ่มพูนพลังให้กับตนเองจนกระทั่งกลายเป็นศัตรูคู่อาฆาตคนสำคัญที่พยายามช่วงชิงร่างและวิถีของหวังหลิน อย่างไรก็ตามในฐานะเจตจำนงแห่งสวรรค์พลังที่แท้จริงของเขานั้น ยากจะวัดด้วยมาตรวัดทั่วไปของเซียน เพราะเขาสามารถบงการกฎเกณฑ์และมองเห็นอนาคตผ่านการคำนวณวิถีฟ้าได้อย่างแม่นยำ อันดับที่ 5 เทพสงครามกู่เต้า มหาเทพสวรรค์กู่เต้า ผู้อุทิศชีวิตทั้งหมดให้กับการฝึกวิถีมาร เขาคือจุดสูงสุดของศิลปะการต่อสู้ การบำเพ็ญของเขา ไปถึงระดับครึ่งก้าวเหยียบสวรรค์ ร่างกายและวิญญาณ ได้ไปถึงขีดสุดของเต๋า ทุกที่ที่หมัดของเขาพุ่งผ่าน ทุกสิ่งจะกลายเป็นเถ้าถ่าน ผู้ใดกล้าต่อสู้กับเขา มีจุดจบเพียงหนึ่งเดียว คือ ความตาย เขาคือสัญลักษณ์ของคำว่า ไร้พ่าย อันดับที่ 4 สองมหาบรรพชน ผู้ฝืนลิขิตฟ้าบรรพชนโบราณและบรรพชนเซียน ทั้งสองตัวละครถือกำเนิดขึ้น พร้อมกับการสรรสร้างจักรวาลเติบโตไป พร้อมกับวิถีแห่งเต๋าจนมีพลังเหนือล้ำกว่ากฎเกณฑ์ใดๆ การบำเพ็ญเพียรของพวกเขามาถึงจุดสูงสุดที่เรียกว่า ครึ่งก้าวเหยียบสวรรค์ ซึ่งเป็นคอขวดสุดท้ายที่ไม่มีใครในยุคนั้นก้าวข้ามไปได้พลังของพวกเขามหาศาลขนาดที่เพียงฝ่ามือเดียว ก็สามารถบดขยี้ทวีปดาราเซียนให้แตกสลาย และเมื่อยามสิ้นชีพดวงตาของพวกเขาได้กลายเป็นดวงดาวดึกดำบรรพ์ที่คอยส่องสว่างเหนือท้องฟ้า ในการจัดอันดับความแข็งแกร่งของจักรวาลเอเกน ทั้งคู่ถูกจัดให้อยู่ในอันดับสี่ร่วมกันในฐานะผู้ที่ใกล้เคียงกับพระเจ้ามากที่สุดก่อนยุคของเหล่าตัวเอกพลังของบรรพชนโบราณได้กลายเป็นรากฐานสายเลือดของเผ่าโบราณ เน้นกายา ขณะที่บรรพชนเซียนเป็นต้นกำเนิดวิชาอาคมของเผ่าเซียน ซึ่งมรดกและหยดเลือดของทั้งสองกลายเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้หวังหลิน ตก ใช้เป็นฐานในการทะยานขึ้นสู่ระดับเหยียบสวรรค์ที่แท้จริง การสืบทอดมรดกแห่งสองมหาบรรพชน มรดกจากบรรพชนโบราณ หวังหลินได้รับสืบทอดพลังที่เน้นทางด้านกายาและสายเลือด ผ่านการทดสอบอันแสนสาหัสในวิหารโบราณเขาได้ครอบครองหยดเลือดศักดิ์สิทธิ์ที่ทำให้สามารถหลอมรวมพลังของสามเผ่าพันธุ์ คือกายาเทพโบราณมารโบราณและอสูรโบราณเข้าด้วยกันจนกลายเป็นร่างที่สมบูรณ์พลังนี้มอบความแข็งแกร่ง ทางกายภาพระดับไร้เทียมทานมีดวงดาวแห่งพลังประดับบนหน้าผากที่ก้าวข้ามขีดจำกัดทำให้เขาสามารถใช้พละกำลังดิบเข้าบดขยี้ดวงดาวและทำลายอาวุธระดับเซียนได้ด้วยมือเปล่า อันดับที่ 3 สตรีหมายเลข1หลี่มู่หวาน หลี่มู่หวานเริ่มต้นเส้นทางการบ่มเพนในฐานะมนุษย์ธรรมดาที่มีขีดจำกัดชัดเจน นางมีพรสวรรค์โดดเด่นในวิถีแห่งโอสถ และการปรุงยาแต่กลับอ่อนแอด้านพลังยุทธรากฐานไม่มั่นคง ช่วงชีวิตแรกนางไปได้ไกลที่สุดเพียงขอบเขตแกนทองคำขั้นสูงสุด แม้พยายามฝืนก้าวสู่ระดับวิญญาณก่อกำเนิดเพื่อยืดอายุไข ให้ได้อยู่เคียงข้างหวังหลิน แต่นางกลับล้มเหลว และสิ้นใจในแคว้นเจ้าอย่างไรก็ตามความตายไม่ได้เป็นจุดจบของนาง เพราะหวังหลินเลือกฝืนลิขิตฟ้าเก็บรักษาดวงวิญญาณของนางไว้ในมุกรวมวิญญาณและตลอดการเดินทางนับพันปี เขาใช้โอสถสวรรค์หยดเลือดเทวะและสมบัติวิเศษจำนวนมหาศาลหล่อเลี้ยงดวงวิญญาณนั้น จนหลี่มู่หวานดำรงอยู่ในสภาพกึ่งอมตะอยู่เหนือกฎเกณฑ์ของผู้บำเพ็ญทั่วไป ภายใต้การคุ้มครองของผู้แข็งแกร่งที่สุดในจักรวาล เมื่อหวังหลินบรรลุขอบเขต เหยียบสวรรค์ และยืนอยู่เหนือทุกกฎฟ้าเขาได้สร้างร่างกายใหม่ จากความว่างเปล่าและหลอมรวมดวงวิญญาณของหลี่มู่หวานกลับคืนมาทำให้นางกลายเป็นตัวตนอมตะที่ไม่ถูกจำกัด ด้วยระดับการบ่มเพนอีกต่อไปเส้นทางของนางคือ วิถีภายในที่ไม่ต้องฝึกไม่ต้องบำเพ็ญเพียงดำรงอยู่ก็เทียบเท่าเซียนสูงสุด ขยับมือขวาเพียงเบาก็ทำลายโลกเล็กหลายแห่ง ขยับมือซ้ายสามารถเคลื่อนย้ายทั้งโลกไปทั่วจักรวาลสิ่งที่นางนึกสามารถย้อนคืนชีวิต และความตายสิ่งที่นางเอ่ยคือกฎแห่งสวรรค์สวรรค์ยังต้องก้มหัว เผ่าพันธุ์นับพันยอมศิโรราบและแม้แต่บรรพชนโบราณกับบรรพชนเซียนก็ไม่อาจเทียบได้ นางคือสตรีหมายเลขหนึ่งผู้เป็นนิยามของคำว่า ฝืนลิขิตฟ้าข้านอนอยู่เฉยๆก็เป็นเซียน อันดับที่2เมียเซิงมหาบุรุษแห่งการดับสูญเซียนขั้นย่ำสวรรค์ เมียเซิงตัวตนลึกลับที่ดำรงอยู่เหนือกาลเวลาและเหตุผลชื่อของเขามีความหมายถึงการดับสูญของชีวิต และสรรพสิ่งเขามักปรากฏกายในร่างชายชราสวมชุดคลุมดำพายเรือไม้ พร้อมตะเกียงโบราณล่องไปในทะเลดวงดาวราวกับเป็นผู้เฝ้ามองการเกิดดับของจักรวาลมานับไม่ถ้วนการมาถึงของเขาไม่เคยยิ่งใหญ่ฉูดฉาดแต่ทุกครั้งที่ปรากฏยุคสมัยหนึ่งย่อมต้องสิ้นสุดลง ในด้านพลังมีเซิงอยู่ในขอบเขต ย่ำสวรรค์ หรือเซียนก้าวที่ 4 ซึ่งเป็นระดับสูงสุดของการบ่มเพนเขาไม่เพียงทำลายดวงดาวหรือจักรวาลย่อยได้ด้วยการสะบัดมือแต่ยังสามารถลบล้างกฎสวรรค์และเหตุผลของการดำรงอยู่ได้โดยตรงวิธีเตาของเขาคือ การคืนสู่ความว่างเปล่า ทุกสิ่งต้องถูกทำลายเพื่อกลับไปสู่จุดเริ่มต้น นี่คืออุดมการณ์ที่เย็นชาเด็ดขาดและไร้ความลังเล สิ่งที่ทำให้เมียเซิงน่าหวาดเกรงที่สุด ไม่ใช่แค่พลังทำลายล้างแต่คือการมีตัวตนอยู่ในทุกช่วงเวลาของประวัติศาสตร์ผ่านร่างแยก และจิตสำนึกที่กระจายอยู่ทั่วมิติเวลาการต่อสู้กับเขาจึงเป็นการปะทะกับแนวคิดแห่งการดับสูญมากกว่าการต่อสู้ทางพลังด้วยเหตุนี้เขาจึงเป็นคู่ปรับสูงสุดที่แม้แต่เหล่าพระเอกอย่างซูหมิง และหวังหลิน ยังต้องยอมรับว่าเป็นศัตรูที่สมศักดิ์ศรีที่สุด อันดับที่ 1 หวังหลิน เจ้าแห่งการท้าทายสวรรค์ หวังหลินคือสัญลักษณ์ของการฝืนลิขิตจากมนุษย์ธรรมดาผู้ไร้พรสวรรค์เขาไต่เต้าด้วยความแค้นความสูญเสียและความรักจนก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดของจักรวาลเส้นทางของเขาไม่เคยโรยด้วยกลีบกุหลาบแต่ทุกก้าวเต็มไปด้วยเลือดน้ำตาและการสูญเสียสิ่งเหล่านี้หล่อหลอมให้เต๋าของหวังหลินมีความลึกซึ้งและหนักแน่นกว่าผู้ฝึกตนคนใดในประวัติศาสตร์ เส้นทางการฝึกฝนของหวังหลินเขาตัดสินใจไม่เลือกเส้นทางคล้อยตามลิขิตสวรรค์แต่เลือกเส้นทางฝืนลิขิตฟ้าท้าทายสวรรค์ หลังจากครอบครองมรดกของทั้งบรรพชนโบราณและบรรพชนเซียนหวังหลินสามารถก้าวข้ามขอบเขตครึ่งก้าวเหยียบสวรรค์และบรรลุระดับย่ำสวรรค์ได้สำเร็จในระดับนี้เขาไม่ได้เป็นเพียงผู้ใช้พลังแต่กลายเป็นตัวตนที่อยู่เหนือกฎเกณฑ์ของจักรวาลสามารถมองเห็นเส้นด้ายแห่งโชคชะตาเปลี่ยนความเป็นจริงด้วยความคิดและชี้ชะตาความเป็นความตายของสรรพสิ่งได้ในพริบตา ความเหนือกว่าของหวังหลินเมื่อเทียบกับเหมี่ยเซิงไม่ได้อยู่ที่พลังทำลายล้างแต่คือเจตจำนงหวังหลินไม่ยอมรับว่าทุกสิ่งต้องจบลงด้วยความสูญสิ้นเขาเชื่อว่าลิขิตฟ้าสามารถถูกเปลี่ยนได้เต๋าของเขาจึงยืดหยุ่นลึกซึ้งและสามารถรับมือกับการดับสูญได้โดยไม่พังทลายในที่สุดหวังหลินจึงยืนอยู่เหนือสวรรค์เหนือการทำลายและกลายเป็นตัวตนอันดับหนึ่งของจักรวาลเออร์เกนอย่างแท้จริง